ประเด็นเรื่องกรณี หนังสติ๊ก
อืม
ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว ฮุนเซน ที่โพสต์ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์อ่ะวันเสาร์
บอกให้เราหยุด
วันเสาร์ บอกเลยเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้จริงๆบางคนอาจจะมองเป็นเรื่องน่าขันแต่มันไม่ขันนะ อันเนื่องมาจากผมได้ทราบข่าวแล้วเผยแพร่ภาพเป็นชุดเลย ท่านผู้ชมว่า อาจจากสงครามอาวุธในช่วงที่ผ่านมา เริ่มเปลี่ยนมาเป็นสงครามหนังสติ๊กและลูกแก้วกับลูกเหล็ก และ ถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์อย่างนี้ต่อไป ผมสามารถอ่านได้เห็นไหม ถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไป มันจะกลายเป็นอาจจะมีโอกาสที่จะนำไปสู่สงครามด้วยอาวุธอีกครั้ง
ค่ะ
และ จะกลายเป็นกรณี ไม่สามารถบรรลุสันติภาพ ตามที่อุตส่าห์ไปตกลงกัน ที่กัวลาลัมเปอร์นี่ ฮุนเซน แล้วฮุนเซนบอก ถ้าฐานกัมพูชาใช้อยู่ ขอรัฐบาลดำเนินการสั่งการให้ฐานกัมพูชาหยุด ใช้หนังสติ๊กกับลูกแก้วกับลูกเหล็ก ขณะที่ หวังว่าฐานไทยผู้นำไทย จะสั่งการให้ฐานไทยหยุด ท่านผู้ชม เนี่ยฮุนเซนโพสต์ลักษณะคือมีความเป็นห่วงว่าไอ้ลูกแก้วหรือลูกเหล็กด้วยหนังสติ๊ก จะลุกลามบานปลายกลับมาสู่การใช้อาวุธอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะกลายเป็นความพยายามของนานาชาติที่ยุติการสู้รบ จะไม่บรรลุผล ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่ภาพที่โพสต์เนี่ยเป็นภาพทหารไทยไง มอบ ถือหนังสติ๊ก
กับลูกแก้ว
กับลูกแก้ว ภาพที่โพสต์จริงๆนี่เห็นไหม นี่ ขณะเดียวกัน ยังมีภาพ อาจตอนที่ ยิงอะไรกันด้วยเนี่ยด้วยหนังสติ๊ก เรื่องของเรื่อง
เอามันเลยน้อง
อันนี้ผมสงสัยจะเป็นไม่รู้ไทยหรือกัมพูชากัมพูชาไหม
ออโต้ออโต้ เอามันน้องเอามันเลยน้อง
เสียงพูดอะไรไหน
ยิงมันอย่าหยุดอย่าหยุดออโต้ออโต้
นะ
เอามันน้องเอามันเลยน้อง
อืม
ยิงมันอย่าหยุดอย่าหยุดออโต้ออโต้
อ๋อ อันนี้บอกว่าเอาเลยน้อง
เอามันน้องเอามันเลยน้อง
ยิงมันยิงมัน อย่าหยุดอย่าหยุดออโต้ออโต้
ยิงมัน อย่าหยุดอย่าหยุดออโต้ออโต้
ภาษาไทย
อ๋อเป็นไทยใช่ไหม
เอามันน้องเอามันเลยน้อง
อันเนี้ยฮุนเซนโพสต์
ยิงมัน
อืม
อ่า
อย่าหยุดอย่าหยุดออโต้ออโต้
นั่นนำมาซึ่งคุณบุ๋มปนัดดา ตอบโต้ ว่า อย่างงอแง หลักฐานชัดมาก เขมรเริ่มก่อน หมายถึงทหาร ตั้งแต่คืนวันหยุดยิง คุณปนัดดาบอกทหารเขาแจ้งมาว่าตั้งแต่คืนวันหยุดยิง ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเริ่มก่อน อย่างงอแง
ทางฮุนเซนออกมาโพสต์ว่าไทยมีการใช้หนังสติ๊กยั่วยุอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ งอแงเนาะ เอ่อจริงๆแล้วเราได้รับการ รายงานนะคะจริงๆแล้วเป็นน้องๆทหารก็เราได้รับการรายงานตั้งแต่วันที่บอกว่ายุติหยุดยิงนะคะหลังจากนั้นเขาใช้หนังกระติกยิงแล้วก็โยนหินเข้ามานะคะจนน้องๆทหารเนี่ยรายงานมาว่าไม่ได้นอนกันทั้งคืนทางทหารกัมพูชาเขาชอบโซเชียลค่ะมันเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยค่ะว่าเขาแม้กระทั่งประดิษฐ์ หนังกระติกยิงใส่เราเขามีภาพยิงใส่เราด้วยที่อัดเป็นคลิปมาเองเลยต้องขอบคุณทหารฝั่งกัมพูชานะคะที่เขาชอบ ถ่ายแล้วก็ไลฟ์แล้วก็ลงโซเชียลกันขนาดนี้ค่ะแล้วฝั่งเราเนี่ยเอ่อเราได้มาก็จริงแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรมากมายเอาพูดกันตรงๆนะคะเพราะถ้าเกิดเราตอบโต้เราทำได้เยอะกว่านี้ค่ะเราคงไม่เล่นแบบเด็กๆแบบนั้นหรอกนะคะเพียงแต่ว่าอย่างงอแงค่ะ
พัฒนาการมันมาจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ ทหาร ที่มีหน้าที่มารายงานให้กับบรรดาทูตจากเก้าประเทศผู้ช่วยทูตทหาร บอกต้องขออภัยผมมาช้าไป เนื่องจากเพิ่งบัญชาการตะเกีย เมื่อสามสิบนาทีก่อนหน้านี้ทหารไทยได้ยิงลูกแก้วด้วยหนังสติ๊กเข้ามาในพื้นที่ อันนี้เป็นการลุกล้ำอธิปไตยเลยนะ และละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทหารพลจัตวาอะไรสักคนหนึ่งอะ
อืมๆ
เนียกหรืออะไรเนี่ย
เนียกเนียก
เนียกอะ
สระเอ
อาพลจัตวาเนียก present กับคณะทูตน่ะ อ่าเนี่ยยูรู้จักไหมที่มันยิงๆอย่างเงี้ย อ่าไอมาช้าไปครึ่งชั่วโมงนะ เนื่องจากว่า
A bit late because he was trying to uh,
ตะกี้นี้ เพิ่งจะยิงเลยเนี่ย
oversee the situation around the area,
ใช่พลจัตวาเนียกวงเจอ
getting very
เนียกวง
ชื่อละเนียกวง
around thirty minutes ago.
យើងថាជាមួយរយគ្រាប់យ៉ាងបាញ់ពីព្រាម
Last night they used slingshot to uh, target Cambodian troops.
មួយរយព្រាមថាមួយរយគ្រាប់មួយរយគ្រាប់
And we uh, counted around one hundred slingshot has been uh, shot on our troops.
នេះជាការរំលោភ
This is a clear violation of the ceasefire agreement.
ខាងយើងបានត្រឹមរាយការណ៍
ออกมาอยู่เลยทำให้ผมมาช้าเนี่ย
Reported to our higher up and our chain of command about this ceasefire violation.
យើងអត់តបតអីទេ
We, Cambodians, are still stand firm and abide the international law and the ceasefire agreement, and we did not respond to this violation at all.
អរគុណ
Thank you. Do you have any questions, sir?
ก่อนหน้านี้ ก็มีการอ้างอิงข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อที่ประชุม จี บี ซี เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันที่เจ็ด <coughs> ข้อสอง ก็เป็นข้อที่ระบุเกี่ยวกับการหยุดอาวุธทุกชนิด
อืม
อ่าหนังสติ๊กกับลูกแก้วและลูกหินอ่าไม่ใช่ลูกหิน ลูกเหล็ก อ่าข้อสองอ่ะเฮ้ย ข้อตกลงมีการส่งเลยนี่ เป็นเรื่องจริงๆอย่างที่ว่านี่ฟ้อง รอมาลีแถลงเนี่ย อ่าเดี๋ยวมาลีคงจะแถลงเรื่องหนังสติ๊กเนี่ย เมื่อเช้ายังใช่ไหม
ยังค่ะ แต่ว่ามันุมีสื่อ
ค้นๆไหม อ่าเมื่อเช้ามาลีมีไหมดูอีกทีสิ
เมื่อเช้ามาลียังไม่มีค่ะ
ฮะเพราะเป็นการอ่านแถลงการของเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าที่เกี่ยวข้องกับกรณีกล่าวหาแม่ทัพภาคที่สองเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องสองประเด็นน่ะ เรื่องว่าเราจะยึด
ไหน อาจต้องตรวจดูสักนิดหนึ่ง
จะยึดปราสาทตาควาย แล้วก็ปิดปราสาทตาเมือนธม
มาลีนี่จับตัวยากอ่าไม่ใช่เขาหาตัวจับยาก
ก็จะมีเรื่องข้อตกลงหยุดยิงอ่ะ แต่ไม่ได้บอกเรื่องชัดถึงขั้นหนังสติ๊กอะค่ะ
อืม อ่ะ ท่านผู้ชม และ นตอนล่าสุดของสื่อกัมพูชา อังกอร์เฟช โพสต์ภาพทหารไทย ระบุ ทหารไทยใช้หนังสติ๊กยิงเขมร ท่านผู้ชมโปรดดูภาพ สื่อกัมพูชาได้ระบุว่า ฉันไม่รู้สมองพวกเขาคิดอะไรอยู่ ขึ้นมาสิเฮ้ย อังกอร์เฟสอ่ะ ให้ ฮะ
บอก เป็นงานเทศกาล
เดี๋ยวสิน้องเดี๋ยวค่อยเฉลย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ เอามันมันเข้ามา นี่นี่นี่
นั่น นั่น สื่อประเทศกัมพูชาอังกอร์เฟสโพสต์ภาพทหารไทยกำลังใช้หนังสติ๊กขนาดใหญ่ นี่ฮะ
แล้วมันไม่ใช่ทหารด้วยนะคะ
อ่าแล้วสื่อกัมพูชาระบุว่ายังไง
ฉันไม่รู้ว่าสมองพวกเขาคิดอะไรอยู่ มีเด็กมีผู้ใหญ่มีอะไรอะค่ะ
ขอโทษ มันคือการปลูกป่า เทศกาลปลูกป่าลอยฟ้า สองพันยี่สิบสี่ ปีที่สามยิงหนังสติ๊กโลก ฮุนเซน
ที่ผาเก็บตะวันอุทยานแห่งชาติทับลานที่วังน้ำเขียวโคราชค่ะ ปีที่แล้ว เจ็ด มิถุนาหกเจ็ด
อ่า
เราปลูกป่า
สื่อกัมพูชา
ฉันไม่รู้ว่าสมองของพวกเขาคิดอะไรอยู่
อ่ะฉันไม่รู้สมองของเธอคิดอะไรถึงเอาภาพนี้มา อันนี้ทหารไทยใส่เสื้ออย่างนี้ยิงกันแบบนี้เหรอตั้งฐานยิงเลยเหรอ รู้จักการปลูกป่าไหมเขายิงเมล็ดอะยิงเมล็ดป่าไม้ป่ายิงเข้าไปในป่าไง ฮะ น้อง
ตอนนี้รู้แล้วยังก็ไม่รู้ค่ะ
อ่านี่นวัตกรรมล่าสุดเลย ท่านผู้ชม อ่าข่าวนี้ทำให้ยิ้มได้เหมือนกันนะ
เออ
อาจจะเรื่องหนังสติ๊กเนี่ยละได้ก็คงละแหละทั้งสองฝ่ายนะ เอามาเอา
มันยิงไปได้ไกลสุดแค่ไหนคะหนังสติ๊กเนี่ยไบร์ทอยากรู้
ไม่ไอ้นี่มันไม่ใช่อยู่แล้วน้องยิงจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อะค่ะ หมายถึงทั่วไปที่เขายิง
นี่กะยิงโคราชไปถึงอุบลเลยเหรอ
อันนี้อยู่ที่โคราชนะ
ไปถึงอุบลเลยเหรอ
ที่วังน้ำเขียว
ฮะอุบลเลยนะ สุรินทร์เลยเหรอ
ยิงข้ามแดนไปเลย
<coughs> อ่า ไปต่อไม่ถูกเลยฮะ เออ ไอ้นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะ อย่าลืมส่ง
คล้ายๆไอ้เครื่องบินดับไฟป่า
อ่าส่งแนบไปนะ หลักฐานนี่หลักฐานชั้นดีเลยนะน้อง อ่านี่ถึงขนาด กองกำลังของประเทศไทย วางแผนถึงขนาดทำไม้งามขนาดยักษ์
แล้วยิงข้ามไป
แล้วก็ยิงมีหนำซ้ำ
จากโคราชยิงข้ามจังหวัด
เอาเด็กมาร่วมยิงด้วย อ่าเป็นการดูหมิ่นเราเหลือเกิน น้อง เอาเด็กมาร่วมยิงด้วย ฮะ มันจะไปจบตรงไหนวะเนี่ยเรื่องนี้ เรื่อง fake news อ่ะ อย่าลืมนะว่าข้อสำคัญของ บันทึกข้อตกลงสิบสามข้อข้อหนึ่งคือเรื่อง fake news นะน้อง
อ่าใช่ต้อง
ให้หยุด
ข้อข้อเก้าหรือข้อแปดนี่แหละค่ะต้องหยุด
อืม ให้หยุดไอ้สิบสามข้อมีด้วยนะ
มีมีเรื่อง fake news ค่ะ
ฮะ เออ คือเรื่องนี้มันจะไปจบตรงไหนเนี่ย ฮะน้อง น้องที่จะไปจบตรงไหน ไอ้เครื่องบินดับไฟป่าจำได้ไหม
ไบร์ทว่าแบบเดียวกันกับเนี่ย
ฮะ
แบบเดียวกันกับเรื่องหนังยิงหนังสติ๊กเนี่ยค่ะ
เออนี่ไง
เนี่ย ข้อเก้างดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือข่าวปลอม
แต่เขาก็จะบอกไม่ใช่รัฐบาลเป็นสื่อ
ใช่ ก็คือคุณมาลีน่ะหยุดจริง หมายถึงหลังๆ เธอก็ไม่ค่อยพูดอะไรที่มันดูเป็น fake news ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
เออ แต่สื่อแทนตอนนี้
เออนี่มันจะไปจบตรงไหนจริงๆนะ เอามันจะมีอะไรอีกวะเนี่ยฮะ
ยิงไกลมากนะหนังสติ๊ก
<laughs> นี่ เอาจริงๆอ่านี่ เกรงว่าถ้าเกิดสมมติพี่ จริงๆเมื่อวานนี้คิดนะ
ค่ะ
จะขอย้อนกลับไปสู่วัยเด็กสักนิดหนึ่ง ไปหาหนังสติ๊กอยู่
อือฮึ
แล้วก็เอาลูกหินลูกแก้วเนี่ย มาพกติดตัวแล้วเผื่อเอามา เออย้อนวัยสู่วัยเด็ก เออนี่ดีนะเนี่ยเกิดเอามาจัดแสดงบอก อาโฆษกรายการทางโทรทัศน์ ถึงขนาดวางแผนที่จะมาร่วมรบด้วยการยิงหนังสติ๊ก ฮะ น้อง
อืมเราได้สาธิตให้ดูไงคะว่ายิงยังไง <chuckles>
เออมันจะไปจบตรงไหนวะเนี่ยน้องเข้าใจไหมน้องยิงเป็นไหมหนังสติ๊ก
ยิงไม่เป็นค่ะ
อ่าพี่ก็ยิงเป็นแต่ไม่เคยโดนเลยเออสมัยก่อนเนี่ยพยายามจะยิงนกเมื่อก่อนทำ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คงจะเป็นข้อห้ามแล้ว
อืม
อ่าไม่เคยโดนเลยน้องพี่เป็นคนยิงไม่แม่นเลย
อืม
หนังสติ๊กอ่ะท่านผู้ชมยิงได้ไหมอืมอืมเอ่อเพราะสื่อนี่แหละเข้าข้างคุณเซนเลิกเผยแพร่ข่าวเขมรอ้าวมันเป็นนี่ที่เขาทำอะไรเปิ่นๆอย่างนี้เราจะไม่นำเสนอเหรอ
มันเป็นความบันเทิง
ฮะน้องเอานึกดูสิเมื่อวานนี้ตอนเช้าโคตรตื่นเต้นเลยดีไม่เอาขึ้นเบรกแรกคุณเซนโพสแต่เช้าเลย
อ๋อ
คนเราถ้าไม่หลงตัวเองขนาดหนักจะใส่เสื้อแดงออกไปตีกอล์ฟอาเจตนาให้มึงถ่ายดีๆนะให้ทำคอนเทนต์น่ะ
มันเช้าวันหยุดไงคะ
อ่าถือถือแก้วสตาร์บัค
มันต้องเห็นกิจกรรมสักนิดนึงค่ะวันหยุด
เออ นี่ไงอาเจตนาต้องให้เห็นแก้วสตาร์บัคเหมือนคนเห่อของใหม่อ่ะ
นี่ไงหันป้ายออกมาอย่างนี้เลย ให้รู้ว่านี่ฉันดื่มสตาร์บัคนะ
เออนี่เห็นไหม เออนี่นี่นี่เอาเฉพาะสตาร์บัคก่อนสตาร์บัคเอาบานเลยรูปอ่ะอากระทั่งอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เกิดข้อสงสัยแล้วเนี่ยอาแกเป็นพรีเซนเตอร์ให้สตาร์บัคไหมเนี่ยฮะมันมากเกินไปแล้วมากเกินไปจริงๆแล้วก็สามารถจะเป็นตุเป็นตามากเลยน้องเออเนี่ยอะไรนะ
ดื่ม Starbucks ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามคำแนะนำของแพทย์
อืม
ตั้งแต่มีสถานการณ์ที่ชายแดนก็เริ่มรู้จักกาแฟแบรนด์ดัง
อืม
และเริ่มดื่มวันละสองแก้ว ตอนเช้าหนึ่งแก้ว ตอนเย็นหนึ่งแก้ว โดยไม่ใส่น้ำตาลเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใจมันสั่นนะ
เช้านี้มีโอกาสไปตีลูกกอล์ฟแข่ง
อันนี้ก๊อฟ
กับคู่แข่ง ซึ่งมีทั้งคนที่ไม่มีฟัน
แกไง
และคนที่เล่นไม่เก่ง
อืม
นั่งนานหลายชั่วโมงทำให้เอวตึงเล็กน้อย แต่การตีลูกกอล์ฟยังดีอยู่ ทั้งไดรเวอร์ วูด และเหล็ก แม้จะอยู่ในสนามกอล์ฟ แต่ผมก็ยังสามารถเข้าร่วมปฏิบัติงานได้หากมีเหตุฉุกเฉิน โดยเฉพาะจากกองทัพที่ชายแดน ขอให้มีความสุขในวันสุดสัปดาห์ พร้อมกับความระมัดระวังสูงสุด
เอาคือถ้าไม่หลงตัวเองขนาดหนักนะน้อง อ่ะถ้าเป็นอินฟูเนี่ยได้บางทีพี่ก็สวัสดีนะตอนเช้าไปเดินออกกำลังก็มาถึงว่าอ่ะสวัสดีวันอาทิตย์ เอาวันนี้ออกมาเดินเรียกเหงื่อนิดหน่อย แต่อันนี้เนี่ยถึงขนาดเออ บอกหมดเลยเออเพิ่งรู้จักกาแฟยี่ห้อนี้นะ
เออตั้งแต่มีสถานการณ์ที่ชายแดนนี่แหละ
เออ
ดื่มวันละสองแก้ว
แล้วก็ลดน้ำตาล
เออเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ตามคำแนะนำของแพทย์
อืมแล้วก็ตีกอล์ฟกับคนที่แก่
คนที่ไม่มีฟัน
กับคนที่ไม่มีฝีมือ และ